สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
มาโนโพกิ้งกุนซือทัพทีมชาติไทย ชื่นชมคุณภาพลูกทีม หลังชนะฟิลิปปินส์ 2-1 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ในศึกซูซูกิคัพ 2020 เป็นทีมแรกได้สำเร็จ ธีรศิลป์แดงดากองหน้าวัย 33 ปีเหมาคนเดียว 2 ประตูในเกมนี้ พร้อมทุบสถิติของนอรัมชา ก้าวขึ้นมาเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลคนใหม่ในศึกซูซูกิคัพด้วยผลงาน 19 ประตู และมีโอกาสยิงเพิ่มได้อีก ผมยอมรับว่าเกมนี้ถือเป็นเกมที่ยากพอสมควรสำหรับพวกเรา ในครึ่งแรกเราคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด และสิ่งต่างๆ เป็นเหมือนกับที่เราคุยกันไว้ก่อนเกม เราสร้างโอกาสทำประตูได้อย่างมากมาย และพวกเขาแทบไม่ได้สร้างความอันตรายให้กับพวกเราเลย ตั้งแต่เริ่มเกมจนมาโดนลูกตั้งเตะ เป็นเพราะพวกเขามีนักเตะที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีหลายคน และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในครึ่งหลัง และเราพยายามโชว์ฟอร์มที่ดีออกมา หลังจากที่สกอร์กลับมาเท่ากันที่ 1-1 เราพยายามเดินหน้าต่อ และมันแสดงให้เห็นว่าขุมกำลังของเรามีคุณภาพสูงมาก เราสร้างโอกาสจนมาได้จุดโทษ และธีรศิลป์ก็ยิงเข้าไป มันเป็น 3 คะแนนที่สำคัญมากสำหรับเรา และเราได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ ทำให้มีเวลาพักและเตรียมทีมมากขึ้นหลังจากนี้ เรามีความสุข มันไม่ง่าย แต่เราก็ดีใจที่เราได้ 3 คะแนน หลังเกมที่แล้ว ผมเคยพูดถึงธีรศิลป์ไปแล้วว่า เขาคือนักเตะดีที่สุดที่ผมเคยเจอในการเป็นโค้ช เขาเป็นกองหน้าที่จบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยม อย่างที่เห็นในประตูแรก ถือว่าเป็นประตูระดับโลกเลยก็ว่าได้ หวังว่าเขาจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จ และต้องชื่นชมในตัวเขาด้วย หลังผ่านเกมแรกที่ยิงไม่ได้ และโดนเปลี่ยนออก ซึ่งหลายคนก็ตั้งคำถาม แต่ผมยังเชื่อมั่นในตัวเขาเสมอ เพราะเขาคือคนสำคัญ พอถึงเกมสำคัญที่ต้องตัดสิน เขาก็แสดงให้เห็น เกมในสาย B เป็นเกมสำคัญคู่ระหว่างเวียดนามกับอินโดนีเซีย ผมไม่อยากคาดเดาว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่ม แต่เราจะไปดู ตอนนี้เราต้องมีสมาธิเอาชนะเกมต่อไปให้ได้ เพื่อเป็นแชมป์กลุ่ม เราต้องวิเคราะห์คู่ต่อสู้ให้ดีที่สุด ด้านธีรศิลป์แดงดากล่าวว่า 2 ประตูที่ทำได้ในเกมนี้ ถือเป็นวันที่ดีสำหรับผมวันหนึ่ง และมีความสุขมากๆ และที่มีความสุขมากที่สุดก็คือเราสามารถเก็บชัยชนะได้ และผ่านเข้ารอบต่อไป ผมมีความสุขทั้งการทำประตูและชัยชนะของทีม สถานการณ์ปัจจุบันของทีมชาติไทย การันตีเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นทีมแรกแน่นอนแล้ว แม้เหลือโปรแกรมรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายที่จะพบกับเจ้าภาพสิงคโปร์ในวันที่ 18 ธันวาคมนี้ก็ตาม ควันหลงศึก AFF Suzuki Cup 2020 กลุ่ม A นัดที่ 3 ที่ทีมชาติไทยเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ 2-1 โดยทีมชาติไทยได้ 2 ประตูจากมุ้ยธีรศิลป์แดงดา อาจารย์หลังชาญวิทย์ผลเชวิน อดีตกุนซือทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์หลังทีมชาติไทยลงสนามนัดที่ 3 ของศึก AFF Suzuki Cup 2020 ที่เอาชนะฟิลิปปินส์ 2-1 ว่า เกมนี้ดูแล้วเริ่มมีความลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆกว่า 2 เกมที่ผ่านมา แต่อาจจะอึดอัดอยู่บ้าง เพราะเราเล่นกับทีมไหนก็ยากเสมอเพราะเขาตั้งใจ เกมนี้ฟิลิปปินส์เองมารับแน่นและรับต่ำรอโต้กลับวางยาวข้ามแนวรับ มีบางจังหวะเลี้ยงกินตัวซึ่งเขาก็ทำได้ดีทำให้เห็นว่าเราต้องระวัง โดยเฉพาะบอลโด่งที่ถือว่ายังเป็นปัญหาที่ทีมชาติไทยต้องแก้ไข อีกทั้ง 3 นัดหลัง เรายังไม่เห็นทีมไหนที่มาเปิดเกมแรกกับเราอย่างจริงจัง น่าเป็นห่วงว่าเมื่อถึงตอนนั้นแนวรับหากไม่เซตให้ดีก็เหนื่อยได้เหมือนกัน เพราะจากเกมนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าเราก็มีช่องโหว่ ส่วนเกมหน้ากับสิงคโปร์ผมยังเชื่อว่าพวกเขาจะมาเล่นในรูปแบบไม่ต่างกับฟิลิปปินส์รับและรอโต้ อาศัยทีเด็ดจากลูกฟรีคิก ในตำแหน่งต่างๆทำให้เกมของไทยอึดอัดอีกครั้ง ซึ่งทีมชาติไทยต้องพยายามหาจังหวะจ่ายบอลเข้าทำให้แม่นยำและเพิ่มประสิทธิภาพให้มากขึ้น นัดสุดท้ายทีมชาติไทยจะลงเตะในวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคมเวลา 19:30 น.โดยฟิลิปปินส์จะพบกับเมียนมาที่สนามบิซานสเตเดียมถ่ายทอดสดทางบักกะบูทีวี ส่วนไทยจะพบกับสหภาพสิงคโปร์ณสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD ชินแตยังกุนซือชาวเกาหลีใต้ของทีมชาติอินโดนีเซียเผยเกมดวลเวียดนามคือนัดสำคัญในการเข้ารอบของทีมเราต้องเน้นเต็มที่โดยเฉพาะต้องหยุดผู้เล่นอย่างเหงียนกวงไฮให้ได้ ชินแตยังกุนซือชาวเกาหลีใต้ของอินโดนีเซียเผยว่า เราพร้อมสำหรับนัดสำคัญนี้ทั้งทีมมีปัญหาเล็กน้อย2เกมที่ผ่านมาเราชนะกัมพูชาและลาว โดยเราจะต้องชี้ชะตาเข้ารอบกับเวียดนามและมาเลเซียในทัวร์นาเมนต์นี้ล้วนแต่มีผู้เล่นพัฒนาเช่นกัน การได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆเป็นเรื่องที่ดีมาก นอกจากนี้โค้ชชินแตยังยังกล่าวว่าเหงียนกวงไฮเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพและมีความสามารถในการจบสกอร์ที่ดีมากของเวียดนามเราจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อหยุดเขาให้ได้ นัดต่อไปอินโดนีเซียจะลงสนามนัดที่ 3 พบกับเวียดนามในวันพุธที่ 15 ธันวาคม ณ สนามบีซานสเตเดียม เวลา 19:30 น.ตามเวลาในประเทศไทยถ่ายทอดสดทางบักกะบูทีวี ปาร์คฮังซอกุนซือทีมชาติเวียดนามยอมรับอินโดนีเซียเล่นได้อย่างแข็งแกร่งมากขึ้นส่วนเวียดนามเองก็มีข้อผิดอยู่บ้างเราจะต้องแก้ไขก่อนเกมจะเริ่มขึ้น ต้องยอมรับว่าตอนนี้อินโดนีเซียแกร่งขึ้นมากถ้าเทียบกับเมื่อก่อน 2 เกมแรกพวกเขายิงได้ 9 ประตูในการพบลาวและกัมพูชาถือว่าไม่ธรรมดา ส่วนเวียดนามเองก็มีข้อผิดพลาดและเสียสมาธิในการเล่นเกมรับซึ่งเราต้องปรับปรุงและแก้ไขในจุดเล็กๆน้อยๆนี้ให้ได้ นอกจากนี้ปาร์คฮังซอยังได้กล่าวถึงโค้ชรุ่นน้องชินแตยังกุนซือชาวเกาหลีใต้ของอินโดว่า เขาเป็นโค้ชที่เก่งมีความสามารถแต่ผมจะพยายามเอาชนะเขาให้ได้ ทัพช้างศึกทีมชาติไทยเฉือนเอาชนะฟิลิปปินส์ 2-1 เฮ 3 นัดติดต่อกันเก็บ 9 แต้มเต็มในกลุ่ม A การันตีผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแน่นอนแล้ว หลังจบเกมโค้ชหนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพลอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติไทยออกมากล่าวหลังจบเกมที่ทีมชาติไทยลงสนามนัดที่ 3 ในศึก AFF Suzuki Cup ที่เอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ 2-1 ว่า เกมนี้ถือว่าทีมชาติไทยได้เจอกับทีมที่มีมาตรฐานสูงขึ้นอีกระดับเมื่อเทียบกับ 2 นัดที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ดี แต่หลังจากยิงนำดูเหมือนจะขาดความต่อเนื่อง ความดุดันที่จะเปิดเกมกดให้อยู่หมัดมีน้อยลง จนทำให้ฟิลิปปินส์กลับมาตีเสมอได้และสร้างความมั่นใจกล้าจะดันเปิดเกมสู้ แต่ภาพรวมถือว่าน่าพอใจเพราะทีมชาติชุดนี้ศักยภาพตัวดีผู้เล่นดีมีประสบการณ์ผสมกับแข้งที่กำลังก้าวขึ้นมามีความลงตัวค่อนข้างสมบูรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแดนกลาง เกมนี้ทำให้เห็นว่าธีรศิลป์แดงดามีโอกาสได้แสดงศักยภาพของการยิงประตูได้อย่างเต็มที่มากขึ้น ขณะเดียวกันผู้เล่นชุดนี้สามารถลงไปทดแทนกันได้ทำให้ผู้เล่นไม่ช้ำมากเมื่อการแข่งขันต้องเตะแบบทีซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆสิ่งหนึ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือเรายังไม่เห็นการเจอกับทีมที่เล่นเพสซิ่งและเชื่อว่าเกมหน้ากับสิงคโปร์หรือรอบต่อไปหากต้องเจอกับเวียดนามเราจะต้องเจอเกมเพสซิ่ง ทีมชาติไทยจะต้องแก้ไขตรงจุดนี้ได้มากน้อยแค่ไหนถ้าสามารถแก้ไขได้ลงตัวมากกว่านี้แน่นอนและเชื่อว่าถึงตอนนี้ทีมชาติไทยเจอกับทีมไหนก็สู้ได้ มาริโอ ยูรอฟสกี้กล่าวยกย่องมุ้ยธีรศิลป์แดงดาว่าคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมตลอดกาลโดยทั้งคู่เคยเล่นร่วมกันและพาทีมกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเป็นแชมป์ไทยลีกไร้พ่ายในปี 2012 มาริโอ ยูรอฟสกี้กุนซือกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดในฐานะเคยเล่นร่วมกับมุ้ยธีรศิลป์แดงดากล่าวชื่นชมที่ทำ2ประตูในนัดที่ทีมชาติไทยเฉือนชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ โดยเกมนี้มุ้ยเบิ้ล2ประตูขึ้นไปรั้งดาวยิงตลอดกาลที่19ประตูแล้วในศึกซูซูกิครับ โดยมาริโอได้โพสต์ข้อความว่า อย่างที่ผมบอกหลายครั้งว่าธีรศิลป์ยอดเยี่ยมที่สุด สำหรับมาริโอ ยูรอฟสกี้เคยเล่นร่วมกับมุ้ยธีรศิลป์แดงดาในฐานะนักเตะกิเลนผยองพร้อมกับเคยพาทีมเป็นแชมป์ไทยลีกยุคไร้พ่ายปี 2012 อีกด้วย ทีมชาติลาวลงสนามในศึกฟุตบอล AFF Suzuki Cup ไป 3 นัด แพ้ทั้ง 3 นัด โดยแพ้เวียดนาม 0-2 แพ้มาเลเซีย 0-4 แพ้อินโด 1-5 ก่อนเกมที่ 3 ที่ลาวจะพ่ายให้กับอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมา เกิดประเด็นดราม่าของสุขพรวงเชียงคำดาวเตะคนเก่งของทีมที่โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวทำนองว่า 5 ปีไม่มีอะไรดีขึ้น ซึ่งเกมที่ 3 กับอินโดนีเซีย ชื่อของสุขพรไม่มีชื่ออยู่ทั้งตัวจริงและตัวสำรอง ล่าสุดวีซาวารัตกุนซือชาวสิงคโปร์ของทีมชาติลาวเผยถึงเรื่องนี้ว่าไม่อยากพูดถึงเรื่องที่ผ่านมาเพราะเชื่อว่าสุขพรเป็นมืออาชีพพอต้องเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เราต้องการสร้างสายเลือดใหม่สู่อนาคตจึงมุ่งเน้นพัฒนานักกีฬากลุ่มนี้แน่นอนสิ่งที่จะทำให้นักกีฬาดีขึ้นคือการมีเกมระดับนานาชาติให้นักเตะเหมือนกับเวียดนามอินโดนีเซียและไทยที่มีเกมระดับนี้อย่างต่อเนื่องทำให้นักกีฬามีประสบการณ์ที่ดี สำหรับทีมชาติลาวมีโปรแกรมที่เหลือในรายการ AFF Suzuki Cup ในวันที่ 15 ธันวาคมนี้ที่จะพบกับทีมชาติกัมพูชา